คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเลขเด่นสามนอยนะคะเพื่อนๆของงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนนะคะเพื่อนๆสูตรนะคะ ตัวเลขเนาะสลับรอบหมดเลยนะคะเพื่อนๆมาดูเนาะพิเศษนะคะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์เนาะแล้วก็เจ็ด สี่นะคะเพื่อนๆดูนะคะเจ็ดศูนย์ตรงๆมาอยู่รอบ วี ไอ พี นะคะแล้วก็สี่เจ็ดนะคะตัวกลับเนาะมาอยู่รอบนี้นะคะอันนี้หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะรอบปกตินะคะเก้า แปด เจ็ด แล้วก็หก สี่นะคะ เนาะแปด เจ็ดไม่เข้านะคะหก สี่ก็ไม่เข้านะคะรอบ วี ไอ พี ค่ะศูนย์ หก สองแล้วก็แปด หนึ่งนะคะ หก สองนะคะต้องให้ที่สอง หกรอบพิเศษนะคะแล้วก็ หนึ่ง แปดนะคะให้รอบปกตินะคะเสียดายนะคะเพื่อนหลุดนะคะ เลขเด่นสามน้อยงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะหลุดนะคะเพื่อนต้องต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามด้วยนะคะมาดูของวันที่ยี่สิบแปดกันต่อเนาะ เลขเด่นสามน้อยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ยี่สิบแปดเดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆ พิเศษนะคะ ต้องให้เด่นที่เลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆเด่นหนึ่ง รองห้านะคะ เลขหนึ่งนะคะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะเลขห้ามีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ดนะคะ เด่นเลขหนึ่งนะคะรอบพิเศษรูดเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆมาดูรอบปกตินะคะ เด่นเลขสองนะคะ เด่นสอง รองเก้านะคะ รองเลขเก้าเนาะ เลขสองก็จะมีสองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ดนะคะ เลขเก้ามีเก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะคะตัวสุดท้ายเนาะเก้าห้านะคะเพื่อนๆ เด่นเลขสองรูดเลขสองนะคะสำหรับรอบปกติเนาะรอบ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆเด่นเลขสามนะคะ เด่นสาม รองคือเลขเจ็ดนะคะ เนาะเลขสามก็จะมีสามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามสี่นะคะ สามเก้า ส่วนเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆ เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะการเลขเมื่อวานเนาะเจ็ดเจ็ดนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือเจ็ดเก้าค่ะ สำหรับรอบ วี ไอ พี นะคะเด่นเลขสามรูดเลขสามนะคะทุกคน เนาะฮานอยละแปดชุดนะคะท่านไหนชอบตัวไหนก็ซื้อตามได้นะคะที่สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของตั้มทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆเนาะ ไปไหนมาไหนนะคะขอให้เพื่อนๆของต้อมนะคะพบเจอแต่เรื่องดีๆมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย